นี่ เขาแจกข่าวเดียววะ
ที่ใจ
แจกที่ไหนวะ ข้างล่าง
ไม่เอาไม่เอาแค่นี้
นี่มันจะแจก
นี่ทุกคน ตามมางานคอนเสิร์ตชาล็อต เนี่ยพา FC ชาล็อตมา <laughs> ดูคนเยอะมาก คนเยอะมากจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้จะมา ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะกินข้าวก่อนคนเยอะจริงๆ เยอะมากเดินไปตรงไหน พี่ฤทธิ์มาไหม ใครมาบ้าง นะ อ๋อไม่ได้ไปเลยไม่รู้จะเจอน้องมีนไหมเนี่ย ใคร อ่านดูอะไร เพิ่งมาถึง หลงมั่ว <laughs> ขนาดมาบ่อยยังหลงอ่ะหลงแบบว่าไม่ได้หลงเราก็ปิดทาง พอปิดทางปุ๊บเข้าโอ้โหศรีนครินทร์กว่าจะมันต้องไปหน้ารามอ่ะมาทางรามอ่ะ ฮะ นี่ใครเข้ามา โอ้โหใครเข้ามา ตอนนี้อยู่คอนเสิร์ตน้องชานะครับ คนเยอะมากเลยอ่ะ เต็มไปหมดข้างบนโอ้โหเต็มทุกชั้น ก็พัก ไม่ได้ไปเจออะไรเดี๋ยวนะ มันมีฟิลเตอร์อะไรมั่ง ฟิลเตอร์หลอกอ่ะ เฮ้ยปากแดงแก้มแดงก็มี แต่ไม่หัวใจ ไปกับใครมากับเพื่อนครับ เพื่อน นี่แหละ มาจากคน เขาเป็น FC ชาล็อต กินกินกิน หมูอร่อยมาก ละลายในปากบอก ข้าวเหนียวก็บอกละลายในปากไม่เห็นจะละลายตรงไหนเลย
มีค่ะเยอะ
<laughs> ไม่ใช่ถุงนั้นจะอร่อยกว่าเหรอ ข้าวเหนียวเย็นเฉียบเลย food support ก็เยอะมากแต่มันได้ไปกิน เดี๋ยวกันอย่าเจอกัน เดี๋ยวหนูขึ้นไปหา มาสิ มาทำอะไรแนนซี่ มาทำอะไรกันอย่า อืม
นิดนึง อยากรู้ว่าละลายในปากไหม แข็งละลายในปาก
อืม น้ำจิ้มอร่อย แต่หมูอร่อยสุดยอดจริงๆนะ อร่อยมาก ใครมาโชว์ดีซีมาดู ที่เนี่ยมาดูคอนเสิร์ตดูอะไรต้องมากินหมูปิ้งให้ได้นะทุกคน อร่อยมาก ไม้15 บาทมา ใหญ่มาก
นี่ไง น่ารัก
เจอกัน เจอกันครับ เฮ้ยเมื่อกี้คนขึ้นมากับ400อ่ะ มาดูอ่ะ
ช่อเงิน
ในข้างในใช่ไหม
อืม
เขาลง เอ็กเหรอ
อืม
เยอะมากคนเยอะมากน้องแนนซี่เขาเพิ่งทำเขาเพิ่งออกจาก เขาเรียกอะไรนะ
เกาเช็ค
ชาวแท็ก
เกาเช็ค
ชาวเช็ค คนก็ออกมาข้างนอกหาอะไรกินเต็มเลย เอามือนี่แหละ
อร่อย จิ้ม แต่ว่ามัน
เอามือเลยนะ เดี๋ยว เรากินข้าวเสร็จจะขึ้นไปไลฟ์ข้างบนให้ดูบรรยากาศ สวยมากเขาจัดบูธจัดอะไรสวยเนาะ ตอนนี้อยู่ชั้น 5
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องไปซื้อเบียร์เอาอะไรเบียร์อะไร เบียร์
วีโอ
จ้า
5 ป่องไปเลย
อืม
ดีกว่าเรามันจะ ดีกว่าเรามากิน
ก็ซื้อไว้นั่นแหละแต่ก็ไม่มีกระเป๋าใส่ดิ
ก็เป้ไง
ไอ้เอาเป้มานะ เดี๋ยวมา
ที่มีแต่กระเป๋าสะพายแบบ สะพายไม่ตรงเนี้ย พวกประจำสีดำพี่
อืม เออนั่นแหละเดี๋ยวน้องก็ใส่ถุงไปข้างนอกออกมาก่อน ไอ้ก็เอามาเด้อ ค่อยไม่ค่อยมี
พรุ่งนี้เรานัดกัน หน้าซีเกต ปากซอยบ้านพี่ ไปออกกันจุดศูนย์รวมไปออกมาจากนนท์พอดีไม่จะหน้าซีเกตเลยยามาโต้เลย
ค่อยจะเอารถไปจอดตึกเจ้าเพราะว่าเดี๋ยวเอาขับไปจอดที่ตึกเจ้าทีเดียวเลยขากลับแล้วค่อยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมานะ
รอเจ๊ฟาง เจ๊ฟางมา มีใครมาบ้างอ่ะ แม่แหม่มมาใช่ไหม
คอนเสิร์ตมันดึกมากเลย2 ทุ่ม
รู้สึกว่าข้างบนก็จะไม่ขายของไม่ขายกับข้าวมั้งคนก็เลยอยู่ชั้นเนี้ยเต็มเลย แม่แหม่มเห็นบอกอยู่ห้องแต่งตัวค่ะป๋าอ๋อ ลูกหมูมาแล้ว
คนละสองอ่ะ โอ้ยอันนี้ร้อนกว่าข้าวเหนียวหน่อย
อืม บอกแล้วนี่มันจะอร่อยเกิน มาทุกคนมากินข้าว ข้าวเหนียว
อันนี้อร่อย เจียวว่า
อะไรเนี่ยถ้าเจอพี่แน็ก ถ่ายส่งมาให้บ้างนะป๋า ได้ได้ พรุ่งนี้เจอแน่นอนพรุ่งนี้ป๋าก็มาอีก มีอะไรฝากให้พี่แน็กบ้างไหม พรุ่งนี้วันเกิดพี่แน็กนะ
เขาจัดวันที่31อีกที่หนึ่งอยู่ไหน
เออ31ไม่ไปไปมาพรุ่งนี้แล้ว ไม่ไหว24ไปโคราช เดินทางเป็นว่าเล่นเลย โอ้ยสวัสดีน้องหน้า สวัสดีน้องหน้าเลย รู้จักคารีน่าไหม
อ๋อ
มากับเพื่อนมาดูคอนเสิร์ตชาล็อตน้องหน้า นะ คารีน่ามา
อืม รู้จักหมด มาเจอมาเลยนะ
คนเยอะมากแล้วน่ะ กินข้าวกัน อยู่ที่ โชว์ดีซี คิดถึงจังเลย <laughs> คิดถึงเหมือนกันกินข้าวเหนียวหมูละลายในปากเลยข้างหน้าเนี่ยหมูอร่อยมาก พากันขับรถหลงทีบหลงแดน เขาปิดถนนศรีนครินทร์ปิดถนน
ใช่
ก็จากไม้หอดโอ้โห เกือบ2 ชั่วโมงอะ
หลง
ปกติขึ้นทางด่วนไปลงมาแป๊บเดียวโชว์ดีซีพระราม 9หลงอีกละ <laughs> ว่าหลงมาแมนป่าน้อง
ไม่หลงไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> น้องอยู่ไหนจ้า มีตัวเล็กหรือยังเมื่อไหร่จะมีเนี่ยรอฟังข่าวดีอยู่นะ อยู่ยโส อ๋อไปวันแม่เลยอยู่ยโสยาวเลยใช่ไหม ป้าก็ขึ้นกลับมาจากบ้าน คนโสดจะมีได้ไง โสดแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ ไม่เอาไม่เอา ไม่โสด โสดยัง ผู้บ่าวไปใส่แล้ว โสด300%ด้วยเหรอ กาลีนา มาชนแก้วหน่อยได้ไหมเนี่ย ถ้าน้องโสดอะป๋าจะไปหาน้อง ไปเป็นแอดมินให้น้องเหมือนเคยตามเอาไหม เลิกแล้วเหรอ น้องก็ออกไปชัวร์ เย้ มาเลย เดี๋ยวป๋าจะพามาเบิ่งมิสแกรนด์ มาประกวดมิสแกรนด์ไหม คนดูตั้ง 50,000 คนนะ น้องอย่าขี้ตั๋วเด้อ พยานเต็มเลย วันที่ 24 ป๋าก็ต้องไปโคราชเนี่ยน้อง อ่ะ เฒ่าแล้วจ้า <laughs> หนูไปข้างนอกก่อนนะคะ แวะมาทักทายครับ รักนะ เหมือนเดิม เหมือนเคย ไว้มีโอกาสเจอกันเนาะ เออ บ่ตั๋วจ้า <laughs> มาได้ริบแบนด์ เตรียมเข้างานแล้วเนี่ย เน็ตชาคือหมุน เน็ตป๋าคือหมุน มันหมุนเหรอ เออ ใช่ มันมีแค่สามขีดเองอะ จริงเหรอ มันเป็นที่ เป็นร้านอาหารไง มันน่าจะเน็ตไม่ดี สวัสดีนะ สวัสดีน้อง อิ่มแล้ววะ หลวงพี่จัสติน ยังไม่เจอใครเลย ป๋าไลฟ์กินข้าวเฉยๆ เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะขึ้นไปไลฟ์ข้างบน เรื่องนี้แหละ กินให้หมดนะ ข้าวเหนียว มันถุงนึง
ซื้อมาเยอะ
ข้าวเหนียวหอบเอาเข้าไปได้นะพี่ว่า
ใส่กระเป๋า
30 พฤศจิกา มานอนชายทะเลกันอ๋อ ป๋า ไม่ค่อยจะว่างแล้ว มีลูกชายมาอยู่ด้วยแล้ว
อืม เหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วพาลูกชายไปติ่งด้วยนางงาม
มันพูดอยู่ว่า ไม่ใช่แคนขึ้นไปป้าจะพาแคนเลาะนะเนาะ คนก็ยังมาเต็มเลย โต๊ะบ้านแต่ไม่มีเก้าอี้ เดี๋ยวทุกคนแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ ได้เลยลูกชายหล่อมาก <laughs> สวัสดีสวัสดี